สวัสดีค่ะ โตโยต้าโซลูน่านะคะ รถบ้านแท้สวยๆค่ะทุกท่าน รถยนต์ปี เก้าเจ็ด นะคะ เลขทะเบียนก็สวยนะคะทุกท่าน เครื่องเกียร์ดีค่ะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลเกียร์ออโต้ เข้านิ่มๆครบๆทุกเกียร์นะคะ พวงมาลัยเป็น power ค่ะ มี airbag ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส นะคะ แอร์เย็น เพลงฟังได้ค่ะ กระจกคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะคะ ด้านหลังเป็นมือหมุนค่ะทุกท่าน ราคาคันนี้นะคะ เพียง สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ราคานี้เอกสารครบนะคะ ภายในสวยสะอาดดูดีมีสไตล์เดิมๆเลยค่ะ ช่วงล่างแน่น ขับดีค่ะทุกท่าน บอดี้ก็ไม่มีชนหนักนะคะ สีสันรอบคันก็ยังดูดีค่ะ ภายในตามรูปนี้เลยนะคะ สภาพแบบเดิมๆเลยค่ะ ล้อแม็กขอบ สิบห้า นะคะ ยางยังดีอยู่ทั้ง สี่ เส้นนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้งานกันได้ยาวๆไปเลยนะคะ ภาษีพรบปี หกสี่ ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ดูรถทดลองขับกันได้ที่ รังสิตปทุมธานีนะคะ เบอร์ติดต่อเจ้าของรถแอดมินใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ สามารถโทรไปคุยสอบถามรายละเอียดประกอบการตัดสินใจ หรือต้องการนัดดูรถทดลองขับนะคะ โทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางค่ะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ เพื่อประโยชน์ของลูกค้าเองค่ะ สำหรับในวันนี้แอดมินลาไปก่อน ก่อนจากการฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ